เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านสวยสภาพดี ติดถนน2ด้านเลยนะครับแปลงนี้ น้ำไหลไฟสะดวกครับเสาไฟต้นโต ถนนกว้าง 6 เมตร ห่างจากถนนใหญ่เข้ามาเพียงแค่ 200 เมตรเท่านั้นเอง ใกล้แหล่งท่องเที่ยวใกล้น้ำตกหลายที่เลยใกล้อ่างเก็บน้ำตัวบ้านสามารถหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยครับ สภาพพร้อมอยู่กับราคาพิเศษเพียง 1,600,000 บาทครับ บ้านเดี่ยวพร้อมที่ดินติดถนนถึง 2 ด้านด้วย ไม่แออัดครับ บนพื้นที่ 50 ตารางวา สนใจไปดูกันก่อนได้ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลย ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย แปลงนี้อยู่ตำบลสาริกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกนะครับ ใกล้น้ำตกหลายที่เลย นครนายกเป็นจังหวัดที่มีน้ำตกเยอะที่สุดในประเทศไทยครับ ใกล้แหล่งท่องเที่ยวเยอะแน่นอนครับ ใกล้น้ำตกหลายแห่ง ใกล้เขื่อนขุนด่านปราการชลด้วย เพียงไม่กี่กิโลเท่านั้นเอง ท่านใดมองหาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูกันก่อนได้ นัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ